ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ผู้ใช้สิทธิบัตรทองชาวไทยในต่างประเทศ ปรึกษาปัญหาสุขภาพฟรี ผ่านเทเลเมดิซีน เริ่มวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้กำหนดแนวทางการจัดระบบบริการเพื่อดูแลคนไทย ผู้มีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทอง สามสิบ บาทในต่างประเทศดังนี้ กำหนดให้คนไทยผู้มีสิทธิหลักประกันสุขภาพที่อาศัยในต่างประเทศ หรือต้องเดินทางไปต่างประเทศ สามารถเข้าถึงการบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข ผ่านระบบบริการการแพทย์ทางไกล เทเลเมดิซีน ฟรี ผ่าน สี่ แอปพลิเคชัน โดยเริ่มใช้บริการได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ วิธีใช้สิทธิบัตรทอง ผู้ใช้สามารถเข้าแอปเทเลเมดิซีน เพื่อขอรับคำปรึกษาปัญหาสุขภาพ ด้วยโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟน ผ่าน สี่ แอปพลิเคชันได้แก่ หนึ่ง Saluber เอ็ม ดี สอง Clinic สาม มอดี สี่ Total Telemed โดยระบบเทเลเมดิซีนจะช่วยลดอุปสรรคสำหรับผู้ที่เผชิญปัญหาทางด้านภาษาและการสื่อสารเมื่อเกิดภาวะเจ็บป่วย และต้องเข้ารับบริการสาธารณสุขในประเทศนั้นๆ โดยจะมีบุคลากรทางการแพทย์ของไทยให้บริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ และคัดกรองอาการป่วยเบื้องต้นผ่านเทเลเมดิซีน ทั้งนี้สามารถผู้ใช้สิทธิบัตรทอง สามารถตรวจสอบสิทธิการรักษาพยาบาลได้ที่เว็บไซต์ สปสช หรือ ไลน์ โอ เอ สปสช แอท เอ็น เอช เอส โอ และแอปพลิเคชัน สปสช โดยใช้หนังสือเดินทางหรือเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักในการยืนยันตัวตนการใช้สิทธิในการขอรับบริการ